ก็มีประเด็นเรื่องของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ ที่เดินหน้าช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้เข้าถึงการศึกษาค่ะ นายไกรยศ ภัทราวาท ผู้จัดการสำนักงานกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ว่ามีหน้าที่สำคัญก็คือการช่วยเหลือดูแลเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยช่วยเหลือเด็กที่มีฐานะยากจนถึงยากจนเป็นพิเศษ แต่ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงการศึกษาภาคบังคับนะคะ หรือว่าช่วง 3-15 ปีค่ะ ทั้งนี้เมื่อปี 2565 ทางกองทุนก็สามารถช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้เข้าถึงการศึกษารวมกว่า 1,390,000 คน ด้วยการดูแลให้เงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไขคนละ 3,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะ พร้อมกับติดตามให้เด็กเข้ามาอยู่ในระบบการศึกษาตามโครงการตามน้องกลับมาเรียนนะคะ และดำเนินการผลิตครูพัฒนาครูในโครงการครูรักถิ่นปีละ 300 คน เพื่อให้สอนในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีเป้าหมายบรรจุครูนะคะ ให้ครบทั้ง 1,500 โรงเรียนภายใน 2-3 ปีข้างหน้าค่ะตลอดจนทำงานร่วมกับภาคเอกชนและหน่วยงานภาคประชาสังคม ในการช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะวิกฤตทางการศึกษา โดยมีความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาเพื่อให้เด็กนั้นได้อยู่ในระบบการศึกษานะคะ โดยกองทุนก็จะดูแลให้เด็กจบการศึกษาภาคบังคับ และส่งต่อไปยังกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ที่ได้ทำข้อตกลงร่วมกันค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาหรือว่าเทียบเท่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ก็เชื่อว่าหากเด็กเหล่านี้ก้าวข้ามกับดักความยากจนได้ ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางได้ค่ะ ก็เป็น
ค่ะ
ข่าวดีๆนะคะ ที่จะดึงเด็กเข้ามาสู่ระบบการเรียนในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ว่ามีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 แล้วก็ทำให้เด็กเหล่านั้นหลุดจากระบบโรงเรียนไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาน้องกลับมาเรียนอีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับต่อเนื่องกันกับข่าวของคุณพานิพักษ์ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็มีการพัฒนานวัตกรรมด้านการศึกษานะคะสร้างโอกาสให้กับเด็กกลับเข้าสู่ระบบการเรียนการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำค่ะ นายโชคดีสัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเปิดเผยถึงผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ส่งผลให้มีนักเรียนจำนวนหนึ่งต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาซึ่งในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีนั้นนะคะก็มีนักเรียนตกหล่นทางการศึกษาจำนวน 1,162 คนค่ะ จากสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะจำนวน 320 แห่งสามารถดำเนินการติดตามกลับเข้ามาเรียนนะคะกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ 1,080 คนค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกลับเข้าสู่ระบบโรงเรียนเดิมแล้วก็มีนักเรียนบางส่วนนะคะที่เข้าระบบของสังกัดการศึกษาพิเศษเนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้านของเศรษฐกิจและก็ครอบครัวค่ะ ขณะที่การดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นนะคะก็ได้ดำเนินการเป็นระบบ โดยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน แล้วก็เพื่อที่จะนำน้องที่ตกหล่นนะคะ จากการศึกษากลับเข้ามาสู่ระบบให้ได้มากที่สุด และก็นอกจากนี้แล้วทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะยังเป็นพื้นที่นวัตกรรมด้านการศึกษา ซึ่งมีจุดมุ่งหมายลดความเหลื่อมล้ำ ยกระดับคุณภาพ และก็ให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเท่าเทียมค่ะอาทิ กลุ่มชายขอบพื้นที่เกาะ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลตลอดจนเป็นเครือข่าย ร่วมกันสนับสนุนทุนการศึกษาช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนขาดแคลนและด้อยโอกาสด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องกับเรื่องของพาน้องกลับมาเรียนนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องของการศึกษาหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนั้นจะเห็นได้ว่าเด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแบบการเรียนปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ไปเรียนแบบออนไซต์นะคะกลับมาเป็นเรียนออนไลน์แทนแต่ว่าหลายคนเนี่ยพอเข้าระบบออนไลน์ด้วยภาวะเศรษฐกิจจากครอบครัว
อืม
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเข้าในระบบการเรียนออนไลน์ได้และหลายคนก็หลุดในระบบการศึกษาไปในเรื่องนี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการเขาไม่ได้ทิ้งเด็กๆเหล่านี้นะคะก็พยายามที่จะดึงเด็กๆเหล่านั้นกลับมาสู่ในระบบนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาในเรื่องของการศึกษาต่อไปนะคะก็หวังว่าน้องๆเด็กๆจะได้มีโอกาสนะคะกลับมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ